มึงเบรกเบรกเบรก
เฮ้ยมึง คนปะวะ
คนมึง
เฮ้ย
เฮียไงดีวะ
เราต้องลงไปช่วยเขาปะวะ
มึงจะลงทำไมอยู่บนนี้แหละเดี๋ยวกูโทรเรียกตำรวจให้เขามาช่วย
ไม่ไม่เอามึงเบอร์กู้ชีพกู้ภัยอะไรก็ได้อะมึงเบอร์อะไรก็ได้อะ
เฮียเดี๋ยวแป๊บนึงนะ กู search ก่อน
มึงหาเจอยังวะ
เจอแล้วเจอแล้วหนึ่งหกหกเก้านะกูโทรเลยนะ
เออเออโทรเลยโทรเลย
สายด่วนหนึ่งหกหกเก้า
ค่ะพี่อ่าคือ ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ มีอะไรให้ช่วยเหลือคะ
ค่ะพี่คือหนูเจอคนนอนอยู่กลางถนนนะคะพี่
ที่ไหนคะ
เอ่อน่าจะอยู่แถวๆถนนลำลูกกาคลอง
ลำหินมึงแถวแถวลำหิน
คลองสิบอะค่ะ อ๋อแถวลำหินค่ะพี่
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอเบอร์ติดต่อกลับด้วยค่ะ
ค่ะ เอ่อศูนย์เก้าหกค่ะ
เฮ้ยกูว่าเขานอนนิ่งอ่ะเราลงไปช่วยเขาแล้วเอาไปโรงพยาบาลดีกว่ามึง
เก้าเก้าศูนย์ สามเก้าเก้าหก มึงจะลงทำไม
ค่ะ เดี๋ยวเราส่งเจ้าหน้าที่ไปนะคะ
ค่ะค่ะ มึงเคยจะเชื่อกูบ้างไหมนี่ อีเมนขึ้นมามึงจะลงไปทำไมเนี่ย อีเมนมึงขึ้นมา
เฮ้ย
เฮีย อีเมนอีโอ้ยเฮียขึ้นรถเร็ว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  อี
เฮ้ย
ไปเลยมึงไปเลยไป
เฮีย เฮีย
เฮียโอ้ยเฮีย โอ้ย
เฮีย
เฮีย กูบอกมึงแล้วใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมันตามมาเนี่ยทำไมมึงไม่เชื่อกูวะเมื่อกี้
กำลังคำนวณเส้นทางใหม่
มึงอย่าโวยวายดิกูว่าขับอยู่อ่ะ
กำลังคำนวณเส้นทางใหม่
มึงจะมาให้กู
มึงเห็นกูทำอะไร
กำลัง
โวยวายได้ยัง
อ่ะ
คำนวณเส้นทาง
มันขับตามเรามาเนี่ยมึงรีบไปเลยมันตามมาแล้วเนี่ย
ไปก่อนดิ กูก็เร่งอยู่เนี่ย กูก็เร่งอยู่ไม่เห็นหรอเอออยู่อ่ะแกมันอยู่ไอ้
เฮียแม่มันไงวะ ไอ้มึงมึงมันมีปืนนะ
เฮีย เฮียทำไงดีวะทำไงดี
ไม่เอาไม่เอาไม่ เอา
มึง
มึง
มึงใจเย็น
ไม่เอาไม่ได้มึงไม่เอา
มึงก่อนไว้มึงก่อนไว้ มึง เฮีย เฮีย
เฮียมึงทำไงอ่ะ
มึงไม่ต้องกลัวแล้วเราใหญ่กว่าเว้ยเดี๋ยวกูจะขับชนแม่งให้หมดเลย เฮียมึงหาที่เกาะแน่นมึงหาที่เกาะแน่น
แม่มึง
กูจริงอะไรเฮียมึงหาที่เกาะแน่น มึงตื่นมาเลยกูรู้ว่ามึงแกล้งกู แกล้งกูใช่ไหม
ตายวะ
ตื่นดิวะ ตื่นดิวะมึง ไอ้พวกเฮียมึงเข้ามาทำไมปล่อยกู
เฮ้ย เฮ้ยมึงอยู่เฉยๆดิหาอะไรอุดปากมันดิเฮ้ย
ปล่อยกูปล่อยปล่อยกู ปล่อยกู
เชี่ยรถแม่งพังหมดแล้วเอาไงดีวะ โอ้ยเชี่ยแม่งกัด
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮียมึงทำอะไรวะ เฮียมันกัดมือกูไม่เห็นไงเนี่ย ไอ้เฮียเก็บของเถอะรีบไปเถอะก่อนคนแม่งมาเห็นเนี่ย
มึง กูว่ากูได้ยินเสียงรถว่ะ